การส่งเสริมการจัดการศึกษากับการพัฒนาประชาธิปไตย โรงเรียนสุรวิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ ความสำคัญของนวัตกรรม โรงเรียนสุรวิทยาคาร ตระหนักถึงความสำคัญของการปลูกฝังประชาธิปไตยให้กับผู้เรียน ในสถานศึกษา ทั้งการพัฒนาหลักสูตร การจัดการเรียนรู้ การจัดสภาพแวดล้อม จึงได้ส่งเสริมการจัดการศึกษากับการพัฒนาประชาธิปไตย โดยใช้นวัตกรรม TTPDCA Model เพื่อพัฒนาผู้บริหาร ครู และนักเรียนในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ที่มุ่งส่งเสริมการจัดการศึกษา กับการพัฒนาประชาธิปไตยของโรงเรียน ให้มีความต่อเนื่องและยั่งยืน วัตถุประสงค์ของการดำเนินงาน 1. เพื่อพัฒนาผู้บริหาร ครู และนักเรียนในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ที่มุ่งส่งเสริมการจัดการศึกษา กับการพัฒนาประชาธิปไตยของโรงเรียนสุรวิทยาคาร 2. เพื่อพัฒนาการมีส่วนร่วม แลกเปลี่ยน และสร้างภาคีเครือข่ายการเรียนรู้ที่มุ่งส่งเสริมการจัดการศึกษา กับการพัฒนาประชาธิปไตยของโรงเรียนสุรวิทยาคาร เป้าหมายของการดำเนินงาน ตัวชี้วัดเชิงปริมาณ 1. ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 190 คน 2. นักเรียนโรงเรียนสุรวิทยาคาร จำนวน 3,372 คน ตัวชี้วัดเชิงคุณภาพ 1. ผู้บริหาร ครู และนักเรียนได้รับการพัฒนาการเรียนรู้ ที่มุ่งส่งเสริมการจัดการศึกษา กับการพัฒนาประชาธิปไตยของโรงเรียนสุรวิทยาคาร โดยใช้ TTPDCA Model 2. ผู้บริหาร ครู และนักเรียนมีส่วนร่วม แลกเปลี่ยน และสร้างภาคีเครือข่าย การเรียนรู้ที่มุ่งส่งเสริมการจัดการศึกษา กับการพัฒนาประชาธิปไตยของโรงเรียนสุรวิทยาคาร ขั้นตอนการดำเนินงาน คณะผู้จัดทำได้ใช้เครื่องมือของการพัฒนา การส่งเสริมการจัดการศึกษากับการพัฒนาประชาธิปไตย โดยนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริ มาเป็นแนวทางร่วมในการวางแผนการดำเนินการ โดยมีขั้นตอนและวิธีการเป็นไปตามวงจรบริหาร 4 ขั้นตอน และนวัตกรรมหลักของโรงเรียนสุรวิทยาคารที่ผ่านการทำวิจัยและพัฒนา โดยมีองค์ประกอบดังนี้ ขั้นการวางแผน โรงเรียนได้จัดตั้งกรรมการในการพัฒนาหลักสูตร ที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ และ 1 กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กำหนดจุดมุ่งหมายของหลักสูตร โดยมีจุดเน้นในการพัฒนา ส่งเสริมสมรรถนะสำคัญให้เป็นไปตามหลักประชาธิปไตย ขั้นปฏิบัติ โดยใช้นวัตกรรมหลักของโรงเรียนสุรวิทยาคาร รูปแบบ TTPDCA โดยมีองค์ประกอบดังนี้ Teaching Development T กลยุทธ์ที่ 1 พัฒนาครู โรงเรียนกำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาประชาธิปไตย ออกแบบสร้างความตระหนักให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาตนเอง ด้านการเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง ทางวินัยเชิงบวก ส่งเสริมให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ ให้มีการสอดแทรกค่านิยมหลัก 12 ประการ และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในทุกรายวิชาที่สอน T คุณครูจัดกิจกรรมโดยใช้แนวคิดทฤษฎีการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม Participatory Learning ที่เน้นการเรียนรู้เชิงประสบการณ์ Experiencing Learning การเสริมสร้างทักษะชีวิต วุฒิภาวะทางอารมณ์ การเรียนรู้ในเชิงพหุปัญญา เพื่อเป็นการกระตุ้นและให้นักเรียนมีพฤติกรรมวิถีประชาธิปไตย E กลยุทธ์ที่ 3 การมีส่วนร่วม การวางแผนโรงเรียนกำหนดยุทธศาสตร์การมีส่วนร่วมของครู บุคลากร นักเรียนและผู้ปกครอง ช่วยกันพัฒนาประชาธิปไตยในโรงเรียน นักเรียนทุกคนร่วมกันเลือกตั้งประธานนักเรียน และนำหลักประชาธิปไตยไปใช้ในชีวิตประจำวัน ครูและบุคลากรมีส่วนร่วม โดยครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยการสอดแทรกความรู้ เกี่ยวกับประชาธิปไตย D กลยุทธ์ที่ 4 พัฒนาแหล่งเรียนรู้ โรงเรียนสุรวิทยาคารได้จัดบริบทภายในโรงเรียนที่สนับสนุนส่งเสริมแหล่งเรียนรู้ โดยเฉพาะมีเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง สามารถรองรับการใช้งานทุกพื้นที่ในบริเวณโรงเรียน มีห้องสมุดโรงเรียนที่เพิ่มเติมเครือข่ายดิจิทัล ให้ใช้งานได้สะดวกมากขึ้น โรงเรียนสนับสนุนให้มีห้องปฏิบัติการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น และออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ซึ่งโรงเรียนได้รับฟังความคิดเห็นของผู้เรียนทำให้ผู้เรียนเกิดความภูมิใจ C พัฒนาหลักสูตร นวัตกรรม หลักสูตรวิชาหน้าที่พลเมืองบูรณาการกับหลักสูตรต้านทุจริต 2. การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ และเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ บูรณาการกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 3. การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning จุดมุ่งหมายนวัตกรรม เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีวินัยในตนเอง มีความสำนึก รับผิดชอบต่อสังคม ยึดมั่นในศาสนา รักชาติ เป็นพลเมืองที่ดีในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ผลสำเร็จของการพัฒนาหลักสูตร โรงเรียนสุรวิทยาคารมีหลักสูตรวิชาหน้าที่พลเมืองบูรณาการกับหลักสูตรต้านทุจริต ในการจัดการเรียนรู้ทุกระดับชั้น 2. ครู100%มีการออกแบบหน่วยและเขียนแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 3. ครู100%มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และ 4. นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 มีผลการเรียนในรายวิชาหน้าที่พลเมือง เฉลี่ย 3.94 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทุกรายวิชาเฉลี่ย 3.47 และมีผลประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในระดับ 3 ดีเยี่ยม A กลยุทธ์ที่ 6 กิจกรรมทางวิชาการ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ เพื่อต้องการเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และเพิ่มแนวทางในการศึกษาเรียนรู้ของนักเรียน ที่ครูและนักเรียนร่วมกันกำหนดเรื่องราวที่จะจัดกิจกรรม โดยมีขั้นตอนและวิธีการเป็นไปตามวงจรบริหาร 4 ขั้นตอน ซึ่งผลสำเร็จที่เกิดขึ้น การดำเนินการอย่างเข้มแข็ง และการดำเนินการกิจกรรมให้เป็นไปตามหลักประชาธิปไตย และได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี จากฝ่ายบริหาร ครู นักเรียน ผู้ปกครอง และกรรมการสถานศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนมีกิจกรรมที่ส่งเสริมทางวิชาการ ครบถ้วนทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ และ 1 กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่สอดคล้องตามความต้องการของนักเรียน ที่จำลองห้องเรียนขนาดใหญ่ที่ส่งเสริมและพัฒนาความรู้ในเรื่องประชาธิปไตย กิจกรรมทัศนศึกษาชั้นม.1 ถึง 6 เป็นต้น ผลการดำเนินงานประโยชน์ที่ได้รับ จากการดำเนินงานตามรูปแบบข้างต้น ส่งผลต่อการพัฒนาผู้เรียนดังนี้ ผู้บริหารและครูมีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการส่งเสริม การจัดการศึกษากับการพัฒนาประชาธิปไตย นักเรียนได้รับการพัฒนาเกี่ยวกับการส่งเสริม การจัดการศึกษากับการพัฒนาประชาธิปไตย สร้างภาคีเครือข่าย โดยใช้หลักประชาธิปไตย จัดตั้งกลุ่ม PLC เพื่อส่งเสริมกิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียน โรงเรียนมีนวัตกรรม TTPDCA Model ที่ส่งเสริมการจัดการศึกษากับการพัฒนาประชาธิปไตยของโรงเรียน ปัจจัยความสำเร็จ ด้านนโยบายของโรงเรียน โรงเรียนมีนโยบายชัดเจนในการส่งเสริมการจัดการศึกษากับการพัฒนาประชาธิปไตย ด้านครูผู้สอน ครูผู้สอนได้รับรางวัลครุสดุดี ครูสอนดีเด่น โอเบกอวอร์ด ครูดีในดวงใจ ครูดีไม่มีอบายมุข Smart Teacher ครูดีศรีสุรินทร์เป็นต้น งบประมาณ ได้รับงบประมาณของโรงเรียนที่เพียงพอในการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูพัฒนาตนเอง ที่มีผลต่อการพัฒนาผู้เรียนเป็นลำดับขั้นต่อไป แหล่งเรียนรู้ มีแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนและนอกโรงเรียน ที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ส่งผลให้ได้รับรางวัลโรงเรียนสวยน่าอยู่ ความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายต่างๆ ที่ส่งเสริมการจัดการศึกษากับการพัฒนาประชาธิปไตย เช่น คณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดสุรินทร์ ประธานเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน สมาคมนักเรียนเก่าสุรวิทยาคาร เป็นต้น บทเรียนที่ได้รับ นักเรียนได้รับการพัฒนาเกี่ยวกับการส่งเสริม การจัดการศึกษากับการพัฒนาประชาธิปไตย โดยมีข้อเสนอแนะ โรงเรียนควรมีการวิจัยในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ที่มุ่งส่งเสริม การจัดการศึกษากับการพัฒนาประชาธิปไตย การเผยแพร่การได้รับการยอมรับรางวัลที่ได้รับ ผลงานที่เกิดขึ้นกับนักเรียน นักเรียนได้เข้าร่วมการแข่งขันในรายการต่างๆ ที่ใช้หลักประชาธิปไตย สอดคล้องกับจุดมุ่งหมายของหลักสูตร โดยมีจุดเน้นในการพัฒนาและส่งเสริมผู้เรียนให้มีความเป็นเลิศ ทางวิชาการและส่งเสริมสมรรถนะสำคัญ ให้เป็นไปตามหลักประชาธิปไตย 1. รางวัลระดับ Excellent Performance และเข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติ World Green Med Contest 2018 ณ ฉงชิ่ง University ประเทศไต้หวัน 2. ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รายการสวดโอเอวิหารราย 3. รางวัลเหรียญทองแดงภูมิศาสตร์โอลิมปิก ระดับชาติครั้งที่ 4 4. การศึกษาดูงานสภานักเรียนณโรงเรียนสตรีสมุทรปราการ และจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยร่วมแลกเปลี่ยน การใช้นวัตกรรม TTPDCA Model 2. ผลงานที่เกิดขึ้นกับครูและผู้บริหาร 1. รางวัลโอเบกอวอร์ดในสาขาต่างๆ 2. ครูสำเร็จการฝึกอบรมโครงการเสริมสร้างความพร้อมแก่ท้องถิ่น หลักสูตรกระบวนการเสริมสร้างผู้นำนักประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วม 3. ผลการออกแบบหน่วยการเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้ ใช้นวัตกรรม TTPDCA Model ในงานมหกรรมแลกเปลี่ยนทางวิชาการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์